นกกู
มานี่มานี่ปีเตอร์มานี่
ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์อย่าไปจับเชือกพี่นะ อย่าไปจับเชือกพี่นะ
ฟิวฟิว
ใช่ ดูนี่ดูนกนี่ดูนกนี่ ปีเตอร์อย่าไปใกล้พี่อย่าไปใกล้พี่
เดี๋ยวมันก่อน อย่าเพิ่งยืน
โอ้ตุ๊ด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  อุ้ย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 บิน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  บิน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 
นกตก ค่อยๆปล่อย